โคตรใจกว้างเลยอะ <laughs> โอ้โห
อ่า คือเรา KSP คือบริการลูกค้า
ฮะ ฮะ
อ่า ถ้าจะทำให้ลูกค้าประทับใจ
โอ้ เหมือน
อยู่ในใจลูกค้าเราต้องบริการเขาก่อนนะครับ
อืม ฮะโอ้โห
อ่า ครับผม ด้านโน้น
ตรงนี้ใช่
อ่า ตอนนี้ทาง KSP ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ
ฮะ
ก็ด้านนู้นก็เป็นแผนกอะไหล่แผนกขาย ขายอะไหล่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วแผนกช่างก็จะมาอยู่ตรงนี้ศูนย์ซ่อมจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
อ่า ด้านแรกเลยนี่ก็จะเป็น แผนกทีวีนะครับ แผนกซ่อมทีวี ทีนี้ที่เป็นไฮไลท์ที่จอผมเพิ่งมานะครับ
ฮะ
จอผมเพิ่งมาเมื่อกี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยหกสิบห้านิ้วครับ
โอ้ย
อ่า
หกสิบห้านิ้ว
อ่าหกสิบห้านิ้ว
โอ้ยังใหญ่
อันนี้ต้องบอกเลยใช่ไหมครับมีที่ที่เดียวเลยใช่ไหม
ครับ อ่า ครับมีที่เดียวเลยครับ
ผมว่าน่าจะมีที่เดียวนะ
สมัยก่อนไม่มีนะเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายคือหกสิบห้านิ้วไม่มี
ใช่ใช่ ใช่ของขาดตลาดเมื่อก่อน
ของไม่มี
มีที่เดียวเลยนะผมบอกได้เลย
ไม่มีครับ อ่า ตอนนี้หกสิบห้านิ้ว
หกสิบห้านิ้วเลย
นี่ลูกค้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ซื้อใหม่ หกสิบห้านิ้วก็หลายหมื่นอยู่นะ
ครับ
หลายหมื่นหลายหมื่น
อ่า
อันนี้
สุราษฎร์ครับอ่านี่ครับอ่า
โอ้โหภาคใต้อันนี้คือเสร็จแล้ว
อันนี้เพิ่งส่งมาครับ
อ๋อเขาเพิ่งส่งมาโอ้โหนี่เขา
อ่า นี่นี่ จากสุราษฎร์ครับ
แบบลูกลูกทุ่งมากนะเขามาอันนี้ไม่ใช่กล่องของเขานี่
อ่า ใช่ใช่ไม่ใช่ของเขาครับนี่สุราษฎร์นะซูมเลยนะสุราษฎร์นะครับ
เขาหากล่องมาใส่นะ อ่าโอเค
จากสุราษฎร์ส่งถึง KSP
อันนี้คือเขาส่งมาเดี๋ยวเราจะแกะ
จะแกะแล้วก็ซ่อมแล้วก็ส่งกลับ
มาวันนี้เลย
ครับผม เป็นบอร์ด
ได้เลย
ได้เลย
ทุกรุ่นทุกขนาด
ทุกรุ่นทุกขนาดทุกยี่ห้อ
โอ้ย
ค่าบริการยังไงครับ
อ่า ไอตัวนี้รวมเปลี่ยนแล้วก็ถ้าใช้สามสองนิ้วก็ไม่ถึงพัน อ่าแทนที่จะไปซื้อบอร์ด
โอ้โห
พันกว่าบาทสองพันกว่า
ของ ของของผมมีสี่
ครับ
ของผมมีทีวีสี่แปดนิ้ว
ครับ
แต่ว่าของผมยังเป็นทีวีรุ่นเก่าคือต้องใช้กล่องกล่องดิจิตอล
อ่าได้เลยมาแปลงได้เลยแปลงได้เลย
ใช้เสาอากาศ แต่ทีวีไม่เสียนะเอามาแปลงได้เลย
อ่า ได้เลย
เจอเอ่อพบร้านใน YouTube
ใน YouTube ใช่ไหมอ่า
โอ้โห YouTube
นี่ ทีมงาน YouTube เนี่ยครับ อ่า ที่เขาทำเนี่ยครับ อ่า พบร้านใน YouTube นะครับ
อ๋อแล้วก็มาเช็ค
อันนี้
อันนี้คือมาตรวจสอบ
Philips ใช่ไหมครับ อันนี้ขนาด
อันนี้ Philips ครับ Philips
กี่นิ้วไม่รู้
ตัวนี้ได้
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบนิ้วห้าสิบนิ้วห้า
ห้าสิบนิ้ว
เป็นเป็นเป็นอะไรมาคะเนี่ย
อาการเป็นยังไงครับ
จอภาพดำ อ๋อจอภาพ
เปิดมามันดำหมดเลย
ครับ
โอ้โหนี่จอ
อ่ามีฟิล์มอยู่ครับ
โอ้โห
อ่า นี่เปลี่ยนจอครับ
โหภาพแจ่มเลยเนาะ โอ้โอ้โห
อ่า อ่า ตัวนี้ smart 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 ที
อันนี้เป็น smart
วี ครับ
เรื่องอะไรนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกหาไม่พบอ่ะมาที่ KSP เป็นจบ ถ้าที่ผมไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วประเทศไทย มันที่สุดของที่สุดนะครับ
เป็นหนังสือ
โอ้โหเนี่ย
ทั้งประเทศ
โอ้โหนี่ตรงนี้อะไรนะฮะตอนนี้อยู่ที่ เค เอส พี KSP Thailand นะ เค เอส พี
อืม
นะ Thailand ผมจะพามาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับที่ทีวีนะฮะจอทีวีเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว
อ่ามาครับผม
โอ้ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยอันอันนี้เป็น
อันนี้เป็นแผนกแผนกจอนะครับ
อะไร
แผนกจอทั้งหมด
อ่าแผนกจอทีวี
ก็คืออันนี้เป็น
ตอนนี้จอทีวีเรามีอยู่อ่า
อันนี้เป็นจอใช่ไหมเนี่ย
เป็นหน้าจอ
หน้าจอเหรออ๋อมาอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
คือมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ
โอ้้ย
อ่า ของใหม่ครับ
อันนี้สามสิบสองนิ้ว
ตัวนี้สามสองนิ้วครับ
อันนี้คือของใหม่เลย
ของใหม่เลยครับมา
มาจากโรงงานเลย
มาจากโรงงานเลย
ซึ่งพร้อมจะให้เราเปลี่ยน
ใช่ครับ พร้อมครับ
อย่างทีวีที่เขาเสียกันเนี่ยจอเสียเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนเขามาเปลี่ยนปุ๊บเราเอาของใหม่เนี่ยเปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนให้เลยครับ ของใหม่เปลี่ยนให้เลย
แล้วไม่ไม่ใช่ว่าเอาของที่ reuse แล้วมาเปลี่ยน
อ่า ไม่ ไม่มีเลยครับ ของเราทำของใหม่อย่างเดียวเลยครับ
อืม
ทีวีจอใหม่อย่างเดียวครับ เพราะของที่
หมายถึงว่าได้ไปเนี่ยได้จอใหม่กิ๊กๆเลย
จอใหม่กิ๊กๆเหมือนซื้อเครื่องใหม่เลยครับ
เหมือนซื้อเครื่องใหม่แต่ราคาเนี่ยถูกกว่าเป็นครึ่งๆเลย
อ่าใช่ ถูกกว่าครึ่งครึ่ง
ถูกกว่าซื้อเครื่องใหม่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
เพราะมีคนเขาเม้นต์มานะว่าอะไรนะตอนนี้ทีวีเครื่องใหม่มันราคามัน
ราคามันถูก
ลง
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบของการเปลี่ยนจอเนี่ย
ครับ
จริงๆมันก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ถูกกว่าครึ่งหนึ่งจากปกติเมื่อก่อนลูกค้าถือว่าซื้อเครื่องอยู่ ตอนเครื่องแพงอยู่นะฮะ
อ่ะ
ถือว่าซื้อมาเครื่องห้าพันนะครับ
อ่ะ
แต่ว่าปัจจุบันอาจจะเหลือแค่สี่พัน
อ่ะปัจจุบันปัจจุบันที่ผมไปดูงานโชว์มานะยี่เอาแบรนด์แบรนด์แบบตามท้องตลาดที่คนนิยมเลยนะ
อ่า ครับ ครับ
พวก แอล จี Samsung อะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าสามสิบสองนิ้วเนี่ยตอนเนี้ยมันเหลือประมาณสัก หกพัน ห้าพัน กว่าบาท
อ่าหกพันห้าพันกว่าบาท
ถ้าเราเปลี่ยนจอเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่อะสมมุติสามสิบสองนิ้วอืมประมาณ
ตอนนี้อ่าสามสองนิ้วเปลี่ยนจอตอนนี้เหลืออยู่ที่สองพันหกร้อยบาท
ก็ครึ่งเดียว
อ่า
นะแล้วอายุการใช้งานนะมั่นใจไหมว่าสมมติว่าตอนเปลี่ยนแล้วอายุการใช้งานจะได้เท่าไหร่ฮะ
มีการรับประกันยังไงบ้าง อ่า ตอนเนี้ยเรารับประกันหกเดือน
หกเดือนโอ้โห
อ่าหกเดือน หกเดือนนะครับ
ฮะ
แต่ว่ายกเว้นว่าเสียโดยอุบัติเหตุ
อ่าแบบ
เราไม่มีประกันอยู่แล้วนะครับ
เตะบอลใส่จอล้ม
อ่า จอล้มหรือว่าโดนน้ำโดนอะไรอะไรต่างๆนะครับผม
เสียจากการเปิดปกติ ปกติถ้าซ่อมถ้าส่งไปซ่อมที่ศูนย์หรืออะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ปกติก็รับรับประกันประมาณสามเดือนหรือ
อ่า
อืม
หกเดือน
ครับ
เป็นประมาณนี้เหมือนกัน
ครับประมาณนี้เหมือนกัน แล้วแต่ครับ แล้วแต่
แต่อันนี้ได้จอใหม่เลยว่ากันเถอะ
จอใหม่เลยครับ จอใหม่เลย
อันนี้คือใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โ
ใหม่เลยครับ
หวงจรใหม่ทุกอย่าง
ใหม่เลย
อันนี้สามสิบสอง
โอ้โห
สามสองนิ้ว Full เอช
แล้วจริงๆอายุ การใช้งานมาตรฐานมันเท่าไหร่ฮะอย่างจอใหม่เนี่ย
ดี จริง ๆ แล้วตามเครื่องใหม่อะไรต่างๆ ก็ก็เป็นปีขึ้นอยู่แล้วฮะ
ปีขึ้น
นอกจากว่าเจออุบัติเหตุที่บอกนะฮะ
ฮะถ้าเกิดใช้งานปกติเป็นปีอยู่แล้ว
คือใช่จากปกติก็ปีสองปีสามปีแล้วแต่ครับ
โอ้โห
อ่า
ก็พอๆกับ
อ่า
กับ
อ่า ตอนนี้จอใหม่นะ
พอๆกับซื้อทีวี
อ่า
โอ้จอใหม่นี่ไง
ใหม่เนาะ
อ่า จอใหม่ตอนนี้มันมีฟิล์มกันรอยอยู่
มีแรปเนี่ย อ่า
พอเราเปลี่ยนของลูกค้าเราก็ต้องต้องดึงออก
ครับ
เพราะตอนนี้ทีวีซื้อใหม่เนี่ย
ครับ
รับประกันนานสุดก็สามปี
ครับ
ก็พอดีจอเสื่อมพอดี
อ่าจอเสื่อมพอดีครับ
แล้วถ้าเกิดอาการอย่างเงี้ยฮะ สมมติซื้อทีวีไปสามปีแล้วจอเสื่อม
ครับ
เราเอามาเปลี่ยนได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
ได้
ได้
ก็เหมือนยืดอายุขึ้นไปอีก
ใช่ครับผม
ใช่ไหม แล้วไอ้พวกบอร์ดนะฮะ
อ่า
ที่เขามีปัญหาว่า
พวกบอร์ดพวกบอร์ดต่างๆไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับอ่าส่วนมากครับ
ไม่ค่อยมีปัญหา คือเขาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าทีวีใช้นานๆปุ๊บเปลี่ยนจอก็ไม่คุ้ม
อ่า
เพราะว่าอะไรนะบอร์ดก็เสื่อม
ใช่จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ว่าเสียบ่อยๆในทีวีนะครับ
อืม ฮะ
อ่าในหลอด
อ๋อหลอดหลอด
อ่า
หลอดเขาเรียกว่าหลอด backlight
ฮะ
อ่าหลอด แอล อี ดี ตัวที่ส่องแสงสว่างในเครื่อง
ครับ
อือฮึ
นะครับที่ทำให้ภาพขึ้นมาต่างๆแสงสว่างหน้า
มันสว่างอ่าครับผม
อือฮึ
จอ
ฮะ
ตัวนี้ก็ชอบเสีย
พวกเนี้ย ตอนนี้ก็เสียเยอะนะครับ
อันนี้ก็เปลี่ยน
อ่าอ่าเปลี่ยนของเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกทุกขนาดครับ
คือต้องเปลี่ยนจอด้วยไหมหรือว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้
อ่าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้อะถ้าถ้าแสงไม่ขึ้นต่างๆ
ถ้า
มันขึ้นอยู่
ถ้าสมมติ
ถ้าจอไม่เสีย
ขึ้นอยู่ที่ว่าอะไรมันเสียก่อนไงพี่
ถ้าถ้าสมมติตัวนี้เสียเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวนี้ได้
ครับ ได้ครับผมเปลี่ยนได้
โอ้นี่ไม่กี่ตังค์เองวะเนี่ย
ไม่กี่ตังค์ตัวนี้ฮะ
ฮะ
อ่า
บาง บางทีอาการที่จอดับเนี่ยมันมีหลายอาการ
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นที่จอตรงเนี้ย
ที่บอก
หรือเป็นที่บอร์ด หรือเป็นที่
อ่า เป็นที่ แอล อี ดีตัวนี้ก็ได้หลอด
ตัวนี้
backlight นี้ก็เป็นไปได้ครับ
คือมาให้ที่นี่เช็คได้เลย
ได้เลยครับผมที่นี่จะไม่คิดค่าตรวจเช็คใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม ไม่คิดค่าเปิดเครื่อง
แล้ว
ไม่คิดค่าเปิดเครื่องถ้า
โอ้โห
ซ่อมไม่ได้ราคาแพงลูกค้าไม่ซ่อมไม่คิดใดๆทั้งสิ้น
แล้ว มีคนถามคอมเมนต์มา
อ่า
อ่า
เยอะ
อืม
ครับ
ว่าถ้าเขาส่งมา
อืม
ครับ
กี่วันถึงจะได้กลับไปกลับมา
คือจริงๆแล้วว่าอยู่ระยะเวลาการในการส่ง
อืม
อ่าอยู่ที่ขนส่ง
ฮะ
อ่าสองวัน
แต่พอมาถึงที่ผมแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ฮะ
เสร็จภายในหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
อ่าหนึ่งวัน
อ่าหนึ่งวันสมมติว่ามาวันนี้
ครับ
เช้า
ฮะ
เย็นผมก็ส่งให้ได้เลย
ก็ส่งให้ คราวนี้ก็
อ๋อ
ใช่
อยู่ที่ขนส่งอีกสองวัน
ใช่อยู่ที่ขนส่งว่าสองวันสามวันแล้วแต่
ก็เป็นว่าเขาส่งมาสองที่นี่หนึ่งส่งกลับอีกสอง
ครับ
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 ห้าวัน
ครับ
ห้าวัน
ไม่เกินสัปดาห์
ครับ
ไม่เกินสัปดาห์ครับ
ทุกอาการ
อ่า
สองพันหก
อืม
เท่าไหร่นะ
สามสองนิ้วสองพันหกร้อยบาท
สองพันหกอันนี้รวมค่าเปลี่ยนยังครับ
อ่า รวมเรียบร้อยหมดแล้ว
รวมหมดแล้วนะ
ฮะ รวมแล้วเหรอ
รวมหมดแล้วรวมหมดแล้วครับ
แล้วค่าขนส่ง
ไม่รวมค่าขนส่งอย่างเดียว
อ๋อไม่รวมค่าขนส่ง
อ่าค่าขนส่งไม่เกี่ยว
อ่า
อาคารค่าขนส่งมันขึ้นอยู่ที่บริษัทนั้นๆแล้วกัน
อ่า ลูก ลูกค้า walk in มาสองพันหก
จบเลย
กลับบ้านได้เลยครับ
อ่ะ
สองพันหกนี้รวมทุกอย่างแล้วเหรอ
รวมทุกอย่างแล้วครับ
รวมค่าซ่อมแล้วนะ
โอ้นี่เมื่อกี้เรายืมถามนะว่าแล้วค่าแรงเท่าไหร่
ใช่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 
อ่า
โอ้โห รวมหมดแล้ว
มีตอบแล้ว
รวมหมดแล้วครับ
เฮ้ยอยากดูจอใหญ่ๆกว่านี้แล้วอ่ะ
อ่ะ
ในขอดู
อ่า
อันอันนี้คือสามสองนิ้วเหรอฮะเนี่ย
สามสองนิ้วครับ
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเราขอดูจอใหญ่ๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
อ่ามีอ่ะนี่สี่สิบ
สี่สิบ
อ่านี่สี่สิบ
อ่ะสี่
แต่ส่วนใหญ่
นิ้ว
สิบ
จะ ส่วนใหญ่ถ้าอาการเป็นพวกนี้ก็จออย่างเดียวใช่ไหมส่วนใหญ่จอส่วนใหญ่จอเสื่อม
จออย่างเดียวส่วนมากจอจอกับหลอด backlight เนี่ยที่เป็นพระเอกเลย
อ๋อ ครับ
ฮะ
อ่า
นี่ก็สี่สิบนิ้ว
อืม
อ่า
ถ้าถ้า backlight นี่มันตกประมาณเท่าไหร่อะถ้าเกิดไม่เกี่ยวจอ
backlight ตัวหนึ่งก็ประมาณบางยี่ห้อก็ไม่ถึงสามร้อยบาท
อ๋อเออ อืม
ฮะหลักร้อย
เฉพาะอะไรนะ
อ่ะ โอเค หลักร้อยเอง
อ่าแต่บางยี่ห้อก็เป็นพันก็มี
อืม
อ่าโอเค
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์
ครับผม
แต่ว่าจะถูกกว่าจอเยอะเลย
อ่า
หลายเท่าเลย
แต่ถูกกว่าจอเยอะครับถูกกว่าจอเยอะ
ถูกก่อนครับ
โอ้ ถ้าเกิดบาง
นะครับ
บางทีเนาะ เป็นที่ backlight เนี่ย
ครับ
มันก็ถูกลงเยอะเลยนะ แต่ที่เนี่ยถ้าเกิดเป็นที่ backlight ก็จะบอก backlight เลย
ก็บอก backlight เลย
ซ่อม
ที่นี่อะไรเสียบอกไอ้นั้นเลยครับอ่า
นะฮะ อันนั้นโอเค
จะไม่บอกว่าไอ้นู่นเสียนี่เสีย
แบ็คไลท์เสียเอาจอไป
ไม่ใช่เลยครับที่นี่
ต้อง
นะครับ อ่า
โอ้นี่
ที่นี่เราจะมีอะไรคืนลูกค้าทุกตัวที่เปลี่ยน
ทุกตัวอ๋อ
อ๋อ
อ่า ถ้าลูกค้าต้องการเอากลับนะฮะ
ใส่คืนไปเลย
อ่าฮะ
ฮะ
อ่าถ้าต้องการ
ก็คือจะมี part เบิก
เป็น part
อืม
เบิกตลอดเดี๋ยวเราไป
เบิก อ่า
walk
ดูระบบไง แต่เดี๋ยวก่อน
walk in เข้ามาก็ได้
ได้เลยครับ
ส่งมาก็ได้
ส่งมาก็ได้
อ่าฮะ
อ่า ส่งกลับส่งมา
อ่า
โอ้นี่กี่นิ้ว
ส่งแบบได้เลย
ได้เลย
แล้วเนี่ย
ครับ
คราวนี้ที่อยู่หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปักไว้ให้ใต้
ปักไว้ด้านล่าง
ครับ
คลิป
ได้
แล้วสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้เลย
อ่าได้เลยครับอ่าได้เลยเนี่ยนะนี่สี่สิบนิ้วนะครับ
เนาะไลน์ add นะ
สี่สิบนิ้ว
นี่สิ
อ่า
สามสิบสองสี่สิบ
อ่าสี่สิบ
อ่า และอันนี้
เล็กเล็กสุดเท่าไหร่ตอนนี้
เล็กสุดตอนนี้จอมีมีแค่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่เนาะ
เพราะจอเล็กๆเขาไม่ค่อยนิยมกันแล้ว
อ่า
โอเคมันมันไม่คุ้มแล้วนะ
นะครับจอใหญ่ใช่ใช่ใช่
จอคอมทำไหมฮะ
จอคอมไม่มีอะไร
ไม่ทำดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ไม่ทำดีกว่าเพราะว่าของใหม่ก็ถูก
อ่าฮะ มันไม่คุ้มเนาะมันหลักพันเองเนาะ
นี่สี่สิบนิ้ว สี่สิบนิ้ว อ่า เปลี่ยนจออยู่ที่ประมาณสี่พันห้า
สี่พันกว่าบาทโอ้โห
สี่พันห้า
รวมค่าแรงแล้ว
โอ้โห รวมสี่พันกว่าบาท ถือว่าโอเคนะ
อ่าสี่พันกว่าบาท รวมค่าแรงแล้ว
เพราะว่าสี่สิบนิ้วเนี่ย ถ้าของใหม่ตอนนี้หมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆ
ครับ หมื่นกว่าบาทใช่ใช่
เอาเป็นว่าถูกกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
สี่สิบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าคือต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง
ใช่ครึ่งหนึ่ง
ก็คือราคาเปลี่ยนเนี่ยประมาณแค่
อ่า
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่า ทีนี้ที่เป็นไฮไลท์ที่จอผมเพิ่งมานะครับ
ฮะ
จอผมเพิ่งมาเมื่อกี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยหกสิบห้านิ้วครับ
โอ้ย
อ่า
หกสิบห้านิ้ว
อ่าหกสิบห้านิ้ว
โอ้ยยังใหญ่
อันนี้ต้องบอกเลยใช่ไหมครับมีที่ที่เดียวเลยใช่ไหม
ครับ อ่า ครับมีที่เดียวเลยครับ
ผมว่าน่าจะมีที่
สมัยก่อนไม่มีนะ
อ่า
เดียวนะ
เมื่อ เมื่อครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่าย
ใช่ใช่
คือหกสิบห้า นิ้วไม่มี
ใช่ของขาดตลาดเมื่อก่อน
ของไม่มี
มีที่เดียวเลยนะผมบอกได้เลย
ไม่มีครับ อ่า ตอนนี้หกสิบห้านิ้ว
หกสิบห้า นิ้วเลยวะ
นี่ลูกค้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับซื้อใหม่หกสิบห้านิ้วก็หลายหมื่นอยู่นะ
อ๋อ ครับ
หลายหมื่น หลายหมื่น
อ่าแต่มาที่นี่ก็รวมค่าแรงเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ประมาณหมื่นสอง
อันนี้ หมื่นสอง
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
อ่าหมื่นสอง
โอ้ยหมื่นต้นๆเอง
ใช่หมื่นต้นๆยังยังคุ้มอยู่ครับ
แต่อันนี้คือจอเนี้ยไปใช้กับรุ่นที่เป็น
ไอ้ยะ
อะไรได้บ้างรุ่นไหนบ้าง
อ่า ตอนนี้เป็นอ่า
เออใช่
โฟร์ เค
โฟร์เคโอ้โฟร์เค
อ๋อเป็นโฟร์เค
ใช่เป็น โฟร์ เค ตัวใหม่ครับ
สมาร์ททีวีก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมก็สามารถใส่ได้ใช่ไหม
คือ smart อยู่ที่ระบบฮะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยว
อยู่ที่ระบบ
ไม่เกี่ยวกับจอ
ที่จอโอเคโอเค
ใช่ตัวเป็นตัวแสดงผล
ก็คือเป็นจอสมาร์ททีวีก็ได้เป็นจออะไร
ต่างๆ ครับ
นี่ความละเอียด
ก็ได้
โฟร์ เคเลย
ใช่ใช่
โฟร์ เค ครับตอนนี้โฟร์
โอเคเลย
เค
โอ้โห
อ่า
เท่าไหร่นะหมื่นสอง
หมื่นสองเองโฟร์โฟร์เคนะรวมค่าแรงแล้วด้วย
รวมค่าแรงแล้วหมื่นสองใช่ใช่
แต่ถ้าสั่งซื้อไปติดตั้งเองล่ะครับ
อ่าสั่งซื้อติดตั้งเองได้แต่ว่าจอใหญ่ไม่สามารถขนส่งได้
อ๋อต้องมารับเอง
ขนส่งไม่รับ
อ๋อ
ขนส่งมัน
เขาต้องมารับ
ครับ
ขนส่งไม่รับโอ้ยอันตรายมาก
เองครับ
มันหนัก
คือไอ้ที่ส่งได้ก็มีใช้สามสองนิ้วอย่างเดียว
ครับผม
อ่า
ที่ที่จะส่งนะ สามสองนิ้วอย่างเดียว
ใช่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 
สามสิบสองนิ้วอย่างเดียวใช่ไหม
แต่จอใหญ่นี่ลูกค้าต้องส่งมาทั้งเครื่อง
มารับเอง
อ๋อ
อืม
อ๋อ หมายถึงว่า ถ้าเกิดช่างจะขอซื้อจอไม่ ไม่ ไม่ได้ต้องเอารถมา
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมามาเอาเองมา
ขนเอง
มีปัญหาเรื่องขนส่งอย่างเดียว
เอาเอง
ตอนรถมาขนเนี่ยมันโอเคเนาะ มันมีโฟมอยู่เนาะ
ใช่มีโฟมอยู่
ก็เขาใส่รถกระบะไป
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าส่งมาทั้งเครื่อง
อ่าทั้งเครื่อง
ได้
ได้มีกล่องมีอะไรมาเรียบร้อยเราก็ส่งกลับได้
อ๋อง่ายกว่า
หมายถึงกล่องของมันเลยเนาะ กล่องที่เขาซื้อของมาเนาะเก็บกล่องไว้แล้วก็ส่งมา
ใช่ ใช่ใช่ เพราะมามาทั้งกล่องแบบเนี้ยขนส่งเขาก็รับประกันอยู่
ฮะ
อ่า เราซื้อประกันกับขนส่งไง
มีโฟมมีอะไรยัดไว้
พอซ่อมเสร็จยังไง
อ่า
เราใส่กล่องคืน
ย้ำการรับประกันก็คือหก
ใช่
เดือน
หกเดือนหกเดือน
หกเดือนหกเดือนทุกชิ้นเลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
ทุกขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีความลับมีความลับ
ระบบอ่ะอ่ะ อ่ะ
ครับ
พี่จำได้ไหมที่จอที่ผมเอามาซ่อมกับพี่อะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่อ่
อ๋อเห็นไหมครับ
สองปีแล้วนะ
าการันตีจาก
กี่ปีแล้วครับ
สอง
สองปี
อ่
ครั้งสุดท้ายส
up อ่
า
องปีขึ้น
าสองปี up ยังใช้
สองปีนะครับ
ตอนนั้นครั้งสุดท้ายที่มาคุณเอาซอมาซ่อมแล้วผมมามามาอัปเดตดู
อยู่ ใช่ ไปดูได้ไปดูได้ตอนนี้ก็ยังใช้ได้งานได้อยู่
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ทุกวันเลยดูหนังฟังเพลงดูอะไร
โห
ครบ
ก็อายุแกบอกอายุเนี่ยประมาณสามปีอัพอยู่แล้ว
มัน up อยู่แล้วครับ
เพราะของใหม่
up อยู่แล้ว
เพราะมันเป็นของใหม่เลยเนาะ
อ่ามันขึ้นอยู่กับว่า
ของใหม่
part part มันเป็น
สภาพอากาศอะไรต่างๆด้วย
แล้วก็วิธีการใช้
การใช้งาน
ใช่วิธีการใช้
ไฟตกไฟดับบ่อยไหม
สะเทือน
ใช่ใช่ใช่มันเป็นไปได้หลายอย่างครับ
อะไรเงี้ย
อืม
ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
แต่ว่าถ้าโดยธรรมชาติแล้วมันอายุมันก็นานอยู่
เขาเรียกว่าถ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
อ่า
อย่าไปบอกอย่าไปถามเลยว่ามันจะเสียตอนไหน
ใช่มัน
อ่า
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้ครับผม
ตอบไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูไปดูระบบดีกว่าไปดูว่าเขาจากการที่เขา
โอเค
อ่า
รับเรื่องรับเครื่องลูกค้ามาเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรนักหนาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวยังมีไอ้อ่าไฮไลท์อีกอันหนึ่งครับ
อ่ะ
อ่าครับ
อ่า
ไปดูไป
ผมอ่าครับ
ไฮไลท์อีกอันหนึ่ง
อ่าครับ
บท
อ่ะเดี๋ยวพี่พรศักดิ์พาไปดูนะฮะเป็นพี่ผู้จัดการเนาะ เนี่ย
มีไฮไลท์อีกอันหนึ่งครับ
โอ้นี่จอเยอะแยะเลยว่ะ อืม
ตัวนี้เป็นบอร์ด บอร์ด แอล ซี ดี ครับ
แอล ซี ดี
บอร์ด แอล ซี ดี
ครับ
ที่เครื่องลูกค้าส่วนมากบอร์ดเสีย
อ่ะ
อ่าหาบอร์ดไม่ได้แล้วบริษัทไม่ผลิตแล้ว
อือฮึ
หรือบอร์ดบริษัทแพง
ฮะ
เรามีแบบบอร์ดทดแทน
อืม
นะครับสามารถใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อ่าทุกขนาด
ครับ
นะครับ นี่เป็นบอร์ดเป็นระบบดิจิตอลทีวีด้วย
L แอล อี ดี แอล ซี ดี ได้หมด
อ่าได้หมดเลยครับได้หมดเลย
เป็น
โอ้ไหน
นี่แปลงได้หมด
ดิจิตอลทีวี
ขออนุญาตเป็นดิจิตอลด้วย
เลยครับ ใช่ใช่
ก็คือ
ก็คือสมมุติว่าบอร์ดเนี่ยเราไม่
ไม่ต้องใช้
อ่า
ต้องไม่ต้องใช้ตัวกล่องละ
อ่าไม่ไม่ต้องใช้ตัวกล่องเลยครับไม่ต้องใช้ตัวกล่องใช่
กล่องอะไรกล่อง กล่องอะไรนะเขาเรียกว่ากล่อง
อ่ากล่องดิจิตอลทีวีอ่า
กล่องดิจิตอลทีวีอ๋อถ้าเกิดสมมติทีวีเราไม่ใช่ดิจิตอลอ่ะเราต้องใช้กล่องอยู่
อ่าสามารถมา อ่าใช้กล่องอยู่
แล้วทีวีเสียเอามาเปลี่ยนบอร์ด
มาเปลี่ยนบอร์ด
ได้เลย
ได้เลย
ทุกรุ่นทุกขนาด
ทุกรุ่นทุกขนาดทุกยี่ห้อ
อืม
โอ้
ค่าบริการยังไงครับ
อ่าไอตัวนี้รวมเปลี่ยนแล้วก็ถ้าใช้สามสองนิ้วก็ไม่ถึงพัน
อื
อ่า
ม
โอ้โห
แทนที่จะไปซื้อบอร์ด พันกว่าบาทสองพันกว่า
ของ ของของผมมีสี่
ครับ
ของผมมีทีวีสี่แปดนิ้ว
ครับ
แต่ว่าของผมยังเป็นทีวีรุ่นเก่าคือต้องใช้กล่องกล่องดิจิตอล
อ่าได้เลยมาแปลงได้เลยแปลงได้เลย
ใช้เสาอากาศ แต่ทีวีไม่เสียนะเอามาแปลงได้เลย
อ่า ได้เลย ได้เลยครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทีวีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เสียหรืออะไรเสียก็เอามาเปลี่ยนได้
ได้เลยครับ
เนี่ยเพราะว่าบางบางคนอ่ะช่อง
อ่า
เอช ดี เอ็ม ไอ เสียต้องทิ้งทีวีเลยนะ
อ่ามาเปลี่ยนได้เลยครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เสียเนี่ย
อืม
มันเป็นที่บอร์ด
เพราะความชัดใช่
ใช่
ความชัดมันก็สู้ เอช ดี ไม่ได้นะ
สมมุติเราต่อโน้ตบุ๊กมาดูหรืออะไรเงี้ย
อ่า ตอนนี้เราได้ทั้งอ่า
โหนี่เสียง
จะทำเป็น เอช ดี ก็ได้ Full เอชดี
อ่า
ก็ได้
ครับผม
อ่าตอนเนี้ย
เปลี่ยนได้เลย
อ่าสมมติว่าถ้าถ้าจอเราเป็นอ่า Full เอช ดี อยู่
ฮะ
สามารถเฟิร์มข้อมูลใหม่ได้ให้เป็น Full เอช
อืม
ดี
อ๋อ
ก็ได้ครับผม
โห
มาที่นี่แหละเดี๋ยวเขาจัดการให้
อ่า มาที่นี่เลยครับเดี๋ยวจัดการให้หมดนะครับ
โห
อ่ามีบอร์ดแล้วเราต้องมีกล่องใส่อีกอ่
อ่า
อ๋อ
า
เคสเคสใช่ไหม
อ่ายังมีกล่องใส่อีกจะได้ดูสวยงามครับ
อืมจะได้ไม่ดูน่ากลัว
อ่า
คือเราข้ามระบบบอร์ดเก่าออกไปเลย
ใช่ข้ามไปเลยครับไม่ต้องไปหาไม่ต้องอะไรครับ
ตัดออกไปเลย
ตัดตัดออกไปเลยแต่เราไม่ต้องแกะออกก็ได้แล้วเราใส่บอร์ดนี้
ตัดออกไปเลย
ใช่ใช่ครับใช่
เพิ่ม
อ่าใช่ครับ
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
อ่านี่นะครับนี่ใส่ไปเลยเป็น เค เอส พี เลยครับ
อืม
อ่า
ประมาณนี้ให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ
อ่านี่เป็นตัวอย่างครับเนี่ย
แล้วก็ติดที่หลังทีวี
ติดข้างหลังทีวีเลยครับแต่ก็นี่เสียบเสียบสายอากาศนี่เลยครับเสียบสายอากาศ เอช ดี เอ็มไอ
อ่า
ยู เอส บี ได้ด้วย
อืม
อ่าใช้แฟลชไดรฟ์ได้ด้วยครับ
ครับผม
ระบบทุกอย่างครบเหมือนเดิม
อ่าใช้คอมได้ด้วยนะ
In out ระวังอือฮึ
อ่านี่ต่อคอมได้ด้วย
วี จีเอ
โอ้โห
อันเนี้ยผมมาทำแล้วรอบหนึ่ง
อ่าวี จีเอได้ อ่า
อืม
เออเอารูปตัวเองใส่ได้ด้วยนะเวลาเวลาเปิดเครื่องมาปุ๊บแล้วมันจะ
นะครับ อ่า
อ๋อ
แสดงรูป
อ่า
อือหือ
ได้เลยครับ
อ่า
แต่นี้ไม่ไม่ไม่ใช่เป็น smart เนาะ
อ่าเป็นดิจิตอลทีวีไม่ใช่ smart ครับครับผม
เป็นดิจิตอลไม่ใช่ดิจิตอลทีวี
ถ้าลูกค้าอยากใช้ smart ก็ต่อจากนี้ไปก็ซื้อกล่อง Android มา
อ๋อ ครับผม
หรือหรือลูกค้าที่เป็นอะไรนะดิจิตอลทีวีอยู่แล้วแล้วเสียก็มาเปลี่ยนได้
อ่า ได้เลยครับได้เลย
บอร์ดเสียว่ากันเถอะ
อ่าได้เลยครับ
อือหือ
ได้เลยนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
เดี๋ยวเรา ข้ามไปฝั่งนู้นไหม
เห็นไหมหลอด
โอ้โห
อ่าหลอด backlight เนี่ย
อ๋อดุมเขาเรียกดุมเหรอกระดุม
อ่านี่ชาวช่างต้องการหลอดพวกนี้หลอดที่ส่องแสงสว่าง backlight อ่ะ
อ๋อ
หลอดพวกนี้ก็สามารถไปแปลงใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
โอ้โห
อืม มันมีครบหมดอะ
อ่า อ่านะครับเหมือนชาวช่างเจอที่ไหนอะไรต่างๆหาที่หาอะไรที่ไหนไม่ได้
อืม
ก็มาที่เค
มาหาที่นี่นะ
เอส พี ได้เลยครับ
อืม
สั่งทางอ่า Shopee Lazada หรือไลน์
ลาซาด้า Shopee ได้หมดเลย
แอท เค เอส พี ดอทเอส
ครับ
อย่างนี้ก็ได้ครับผม
โอ้โหนี่เขา
อืม
ค้นหา
ได้หมดเลย
เรียกว่า
ได้ทุกช่องทาง
สวรรค์สวรรค์ของช่างเลยนะเนี่ย
ได้ทุกช่องทางครับ
ใช่ใช่โอเค
ครับผม ได้ทุกช่องทางเลยครับ
บางที user อาจจะไม่รู้เรื่อง
ก็เดี๋ยวอ่าผมจะพาไปชมแผนกซ่อม
ศูนย์ศูนย์ส้ม
อ่า
อ่าศูนย์ซ่อมนะครับอ่าโอเคครับ
ครับผม ครับผมโอเคครับครับผม
โอ้โหโหรีโมท
จากเมื่อก่อนที่มาถ่ายรอบที่แล้วก็ประมาณเป็นสองสามปีแล้วนะ
ฮะ
สองสามปีศูนย์ซ่อมจะอยู่บ้านด้านนู้นนะครับ
อ่า
ศูนย์ซ่อมอยู่ด้านนู้น
ตัวนี้
อ่าตอนนี้ทาง
ใช่
เค เอส พี ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ
ฮะ
ตอนด้านนู้นก็เป็นแผนกอะไรแผนกขายขายอะไรทั้งหมดเลยนะครับแล้วแผนกช่างก็จะมาอยู่ตรงนี้ศูนย์ซ่อมจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
อ่าด้านแรกเลยนี่ก็จะเป็นแผนกทีวีนะครับแผนกซ่อมทีวี ในกล้องทีวีนี่จอใหญ่นะครับ ตัวนี้หกสิบห้านิ้ว
ครับ โอ
อ่า
้
นี่หกสิบห้านิ้ว
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกถึงหกสิบห้านิ้ว
ครับ ใช่ใช่ อ่าตัวนี้จอเสียครับนี่เปลี่ยนจอแล้วครับ
อืม
อ่าหกสิบห้านิ้ว
อื้อหืออันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อย
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม
โอ้โห
ฟิล์มยังติดอยู่เลยยังไม่ได้แกะออกเลยครับ อ่ายังไม่ได้
อันนี้คือเราจะให้ไปอย่างนี้เลยให้ลูกค้าไปแกะเอง
ใช่ใช่ให้ลูกค้าไปแกะเองครับกันรอยกัน
ครับ
โดนอะไรเป็นรอยนี่ลูกค้าก็ไปแกะแกะแกะ
อืม แต่จะ test ให้หมดเลย
ใช่ใช่ test หมด
โอ้
ก็คือขั้นตอนมาก็เช็คตรงนี้ก่อนแล้วค่อย
อ่า ใช่ครับผม
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่อยไปแต่ละเรื่อง
โอ้โห
เวลาสินค้าเราเราเรามาลงอะครับอันดับแรกเราต้อง
ครับ ครับต้องมาเปิดใบ
จอดจอดจอดรถตรงไหนยังไงอะครับ
จอดรถนั่นหน้าได้หมดเลยครับแถวนี้
อ๋อคือจอดได้เลย
ใช่ใช่แล้วจะมีพนักงานมารับงานก็
อ๋อพนักงาน
ครับ
อ่า
ก็มีกล้อง
อันนี้ก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องซักผ้า
ตู้ซักผ้าตู้
ตู้เย็น
อะไร
เนี่ย test เนี่ย
ไมโครเวฟพัดลม
ที่นี่ซ่อมได้หมดเลย
อ่าซ่อมได้หมดเลยครับซ่อมได้หมดเลย
มาลงตรงนี้แล้วก็เปิดออเด
อ๋อเนี่ยมา
ครับ
อร์ว่า
test
อะไรอาการ
อันนี้ก็ test ก่อน
ครับ
เป็นยังไงอะไรเงี้ยจะจะได้แบบว่า
ไอ้นี่ลูกค้ามาครับอ่าลูกค้า
ครับสวัสดีนะ
อ่า
มา
ครับได้นะ
อ้าวสวัสดีครับ
อ่ามาจากช่องทางไหนครับ
เจอเอ่อพบร้านใน YouTube
ใน YouTube ใช่ไหมอ่านี่ทีมงาน
โอ้โหใน YouTube
YouTube เนี่ยครับอ่าที่เขาทำเนี่ยครับอ่าพบร้านใน YouTube นะครับ
อ๋อแล้วก็มาเช็ค
ครับ
อันนี้
อันนี้คือมาตรวจสอบ
ฟิลิปใช่ไหมครับอันนี้ขนาด
อันนี้ Philips ครับ Philips
กี่นิ้วไม่รู้
ตัวนี้น่าจะ
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบนิ้วห้าสิบนิ้วห้า
ห้าสิบนิ้ว
เป็นเป็นเป็นอะไรมาฮะเนี่ย
อาการเป็นยังไงครับ
จอภาพด อ๋อจอภาพด
เปิดมามันดำหมดเลย
ครับมีแต่เสียงภาพ
โอ้โห
อ่า
มัน
ไม่แสดงผล
อ๋อ
อย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะที่จอภาพดำ อ่าเป็นที่หลอด backlight
ำอืม
ตัวที่ส่องแสงสว่างเมื่อกี้
ครับผม
อ่า
ครับผมก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ทีมช่างเขาเช็คดูก่อน
ก็จะมา
เช็คดูก่อนถ้าเป็นที่
อ่า
backlight ก็โอ้โหไม่กี่ตังค์เอง
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ฮะ
นิดเดียว โอ้โห
แต่มันแล้วแต่รุ่นว่ารุ่นคือหลอด backlight มันจะมีเยอะข้างใน
ฮะ
เราเปลี่ยนแต่ละครั้งต้องเปลี่ยนทั้งหมด
อืมไม่นั้นเดี๋ยว
อืม
เปลี่ยนหลอดใดหลอดหนึ่งไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ
มันจะดับติดติดตรงนู้น
ฮะ
แล้วเวลา
อ่าต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย
เช็คเสร็จปุ๊บก็จะลง
ก็เดี๋ยวอ่า
serial ใช่ไหมครับ
ใช่ลงไอ้ลูกค้าเซ็นรับบิลอะไรต่างๆก่อนนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้มารอรับเองเลยไหมครับ
รายละเอียด
ก็ต้อง มันอยู่ที่ช่างนะครับ
อ๋ออยู่
อ่า
จะรอดู
อันนี้เราทำรอรับได้เลยครับอ่าเดี๋ยว
อ๋อพอดีมาช่วงบ่ายด้วย
ช่างก็ใช่ใช่เดี๋ยวช่างก็จะทำรอรับให้นะครับ
อืม
บอลเดี๋ยวทำรอรับลูกค้าเลยนะน้อง
โอเค
อ่าลูกค้ารอรับเลยมาจากไหนครับเนี่ย
สายเจ็ดครับสายเจ็ดใกล้ๆนี่เอง
อ๋อสายเจ็ดโอเคได้เดี๋ยวรอรับพักนะครับ
ก็คือถ้ามาที่นี่ก็รอรับได้เลย
ก็เดี๋ยวได้เลย รอรับได้เลยครับรอรับได้เลย
หรือหรือถ้าเกิดมีธุระเอามาตั้งไว้แล้วก็กลับบ้านไป
ตั้งไว้กลับบ้านไปแล้ว
เราส่งตามไป
อ่าหรือหรือลูกค้ามารับเองใหม่ก็ได้หรือส่งก็ได้แล้วแต่
ก็ได้ อืมหรือส่งตามไปก็ได้ถ้าเราสมมติว่าตั้งไว้แล้วเราเดี๋ยวเรามีธุระละ
ใช่ใช่ อ่า ใช่แต่ส่วนมากลูกค้าจะมารับเอง
ไปก่อน รับเอง
อ่ามารับเอง
จะได้ตรวจสอบเช็คด้วย
ใช่ใช่
เสร็จแล้วตรวจเช็ค
มาเทสอีกที
ว่างว่างว่าง
อ่าครับผม
โอเคแล้วก็
ครับ
โอ้โห
จะต้องมี serial มีอะไรแล้วก็มีลงรายละเอียด
อ่ามีบิลมีอะไรเรียบร้อยมาถึงเราก็ เปิดใบรับเครื่องซ่อม
มั่นใจได้ไม่ต้องกลัวว่าหาย
อ่า เปิดใบรับเครื่องซ่อมอะไรเรียบร้อย อ่า ลองรุ่นเครื่อง
มีคนซ่อมด้วยนะเพื่อที่จะรับผิดชอบได้นะเนี่ย
รุ่นเครื่องผู้ซ่อมลูกค้าต้องเซ็นรับอะไรต่างๆ ครับ ตรงนี้ต้องมีหมดนะครับ
อ๋อ ครับผม
แจ้งรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างอาการยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
จะได้
อ่ะแล้วก็
แต่ว่าของเราอย่างนี้นะครับ
ครับ
คือเครื่องสมมติว่าลูกค้านำมาซ่อมแล้ว ถ้าลูกค้าคิดว่าแพงเกินไป ลูกค้าไม่ซ่อม ทางเราจะไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้น
อืม
ตรวจเช็คตรวจอะไร
หรือลูกค้าให้มาตรวจเช็คก่อนว่าอะไรเสีย
อืม
ประเมินราคาก่อน
ครับ
ประเมินแล้วลูกค้าบอกว่าแพงหรือ
อ๋อไม่ซ่อมก็ได้
เออไม่ซ่อมไม่คุ้มต่างๆไม่ซ่อมก็ได้ทาง
ครับ
เค เอส พี ไม่คิดบริการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
ครับผม
ไม่คิดค่าเปิดเครื่องด้วย
ไม่คิดเลยฟรีทุกอย่างครับ
โอ้โหย
ครับผม
ฟรีทุกอย่างครับ
ฟรีทุกอย่าง รับประกันหกเดือน
โอ้โห
อ่าครับฟรีทุกอย่างครับ
ย้
คือที่บอกว่าประกันหกเดือนน่ะอ่าโอเคนั้นก็ใช่อยู่ แต่ว่าบางอย่างสินค้าบางอย่างเราก็รับประกันตาม
อันนี้ต้องดูเงื่อนไขเงื่อนไขแล้วกันเงื่อนไขแล้วกันแต่ละแต่ละอย่างโอเค
ต้องดูเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขครับผม อ่า
อืมส่วนจอเนาะหกเดือน
ครับผม
เข้ามาก็จะเป็น
อ่า
ช่างแต่ละคนก็จะรับผิดชอบ
ช่างแต่ละคนใช่รับผิดชอบอะไรต่างๆเลยครับ
ก็จะรับผิดชอบไป
อันนี้ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่ test เครื่องไว้
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ก็อ่าเปิดเปิดเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
โอ้โหนี่ test อันนี้คือเสร็จแล้วโอ้โห
อ่านี่เสร็จแล้วคือ test เครื่องไว้ครับ
อันนี้คือคมกริบเลยนะเนี่ยแสงสว่างอะไรได้เลย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนจอครับนี่
โหนี่จอ
เห็นไหมมีฟิล์มอยู่ครับ
โอ้โห
อ่า นี่เปลี่ยนจอครับ
โหภาพแจ่มเลยเนาะ
อืมนี่
โอ้
อ่า
โอ้โห
โอ้โห
อ่า ตัวนี้ smart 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 ที
อันนี้เป็น smart
วี ครับ
smart ที วีดิจิตอลทีวีทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดเลย
ครับ ครับ อืม
แล้วถ้าเป็นจอสัมผัสมีไหมเดี๋ยวนี้ทีวีจอสัมผัส
อ๋อตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
โอเคโอเค
อืม
ยังไม่ค่อยมีด้วยทีวีจอสัมผัสยังไม่ค่อยมี
ครับ
นะครับ นี่ก็เปลี่ยนจอ
โอเคแล้วครับใช้ได้ก็โอเคครับ
โอ
อ่า นะครับ
้ โหแจ๋วว่ะ
ำจริงๆมันติดลิขสิทธิ์
นี่ดูดูจอนะครับ
<laughs>
จอที่เปลี่ยนลูกค้า
ครับ
ของเราเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆครับ เอาของใหม่อย่างเดียว
อือฮึ
อ่า ของเก่าของเก่าที่ลูกค้า
อันนี้คือ
อ่า เสียแล้วลูกค้าจะเอากลับก็ได้
อันนี้ต้องทิ้งอย่างเดียวเลยนะทำอะไรไม่ได้นะ
อ่าถ้าไม่เอากลับก็ทิ้งอย่างเดียว ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วครับ
เอามา reuse ไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้คือ
ครับ
ของที่ลูกค้ายกมา
ใช่ลูกค้ายกมาครับ
แล้วเสียใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้รอซ่อมอยู่เยอะมากเลย
อ๋อโอเค
รอซ่อมใช่ไหมอัน
ซ่อม
ใช่
นี้คือ
ไม่ไหว
ใช่
รอซ่อม
ใช่ครับ
ก็ง่ายๆนะครับก็คือเขาจะรับผิดชอบเปิดเขาจะเปิดบิล
ครับ
อืม
แล้วช่างเนี่ยอย่างเช่นช่างนายเอ
ครับ
รับทำเครื่องนี้ก็ต้องรับผิดชอบเครื่องนี้ไปต่อให้จะเป็นการเอาไปแล้วมีปัญหาคือ
ครับ อ่าฮะ
ครับ
คนชื่อ เอ ก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
แต่เราทำงานใช่ใช่รับผิดชอบครับ
ประสานงาน ประสานงานลูกค้าว่าเคสเคสนี้เนี่ยโอเคไหมอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้โหเยอะเนาะ
แต่ที่นี่ย้ำตรงนี้ว่ายกทีวีมา
มีหมด อันนี้ อันนี้พานาห้าสิบห้านิ้ว
ไม่มี
อืม
ครับ
ค่าเปิดบริการครับ
ครับ
แต่แต่เดี๋ยวนะปกติสมัยก่อนนะมันจะมีแบบว่า ย้ำไปว่ามีแบบว่าเอ่อซ่อม on-site ตามบ้านลูกค้า
อ๋อตามบ้านลูกค้าอ่าคือตอนเนี้ยเนื่องจากสภาวะโควิดนะครับทาง เค เอส พี ก็ไม่ได้ออกบริการที่อ่าซ่อมบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็คือตอนนี้ให้ลูกค้า
อ่า
walk in มาอย่างเดียวนะครับอ่าหรือลูกค้าสามารถส่งมาได้ทางไปรษณีย์ได้ทางเคอรี่อะไรต่างๆ
walk in อย่างเดียว นะเดี๋ยว
ก็ส่งมาซ่อมได้ครับ
ทางไหนก็ได้ นะฮะส่งมาที่เค
อยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาได้หมดเลยครับ
เอส พี ก็เดี๋ยว add ไลน์มาคุย
ครับผม
ครับผมหรือว่าอ่าอ่า
เนาะ
ผ่านช่องทางได้
โทรมาสอบถามก่อนได้ทางช่องทางได้เลยครับ
ทั้งเพจทั้ง
นะฮะ
Shopee Lazada
อ่าทั้งเบอร์โทรอะไรต่างๆ ได้หมดเลย Shopee Lazada
อ่าเดี๋ยวเราจะอย่าลืมนะเราจะปักเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้ใต้คลิปให้
ครับ กับบริษัทเนี้ยทั้งหมดเลยจะไม่
ครับ
อ่า
กักเลย
อ่า
จะไม่กักเลยอยาก
นะ
ครับ
อยากคลิกไปดูช่องเขาก็เอาเลย
นี่นี่อย่างนี้นี่นี่ อันนี้ส่งไปต่างจังหวัดครับ
อ๋อแพ็คอย่างนี้เลยนะ
นี่ นี่มาจาก
อ่า
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
โอ้โห
ครับ
อ่านี่ครับ
ภาคใต้อันนี้คือเสร็จแล้ว
โอ้จากใต้
อันนี้เพิ่งส่งมาครับ
อ๋อเขาเพิ่งส่งมาโอ้โหนี่เขา
อ่า นี่นี่ จากสุราษฎร์ครับ
แบบลูกลูกทุ่งมากนะเขามา
อ่า
อันนี้ไม่ใช่กล่องของเขานี่
ใช่ใช่ไม่ใช่ของเขาครับเนี่ยสุราษฎร์นะซูมเลยฮะสุราษฎร์นะครับ
เขาหากล่องมาใส่นะ อ่าโอเค
จากสุราษฎร์ส่งถึงเค
อันนี้คือเขาส่งมาเดี๋ยวเราจะแกะ
เอส พี จะ
โอเค
มาวันนี้เลย
แกะแล้วก็ซ่อมแล้วก็ส่งกลับ
งั้นสุดท้ายเนี่ยนะสุดท้ายและท้ายสุดเนี่ยผมก็ว่ายังไงแล้วเนี่ยมา
ครับผม อ่า
คุ้ม
เช็คแล้วเปลี่ยนก็ยังคุ้มกว่า
คุ้มนู่นน่ะแปะละทำละ
ก็ยังคุ้มกว่า ลูกค้าก็ยังเยอะนะผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ยไปซื้อใหม่อ่ะมันเปลืองเงินเยอะสู้มาเสียซ่อมก่อนซ่อมให้ใช้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
อ่า
อ่า
ค่อยว่ากันดีกว่าผมว่ายังไงแล้วเนี่ย
ถูก ประหยัดเงินไปก่อน
save save
ยังก็ยังไงก็คุ้มกว่า
ก็ประมาณสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่อย่างคอม
สมมุติว่าไปซื้อใหม่ร้อยหนึ่ง
เอ่อ
ที่เนี่ยสามพันห้าสามสามสิบห้าบาท
อย่างคอมคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาบอกซื้อใหม่คุ้มกว่าเนี่ยผม
อืม
อันนี้
ว่ามันไม่จริงเสมอไป
มันแล้วแต่มันแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้า
มาแล้วแต่ แล้วแต่
โอ้โหซื้อใหม่ซื้อใหม่ยังไงก็เสียเต็มอ่ะ
ครับผมโอเคนะ
เนาะ
ก็ก็ประมาณนี้ก็
ได้งั้นเดี๋ยว
อ่า
ฝากไว้ฝาก
ตามเรามา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใช่เดี๋ยวมีช่องเก็บไว้มีมี
ก็เดี๋ยว ผมแนะนำแผนกนี้นิดหนึ่ง
อันไหน
ครับผม
อ่าอ่าไป
อ่า
ไหน
ดูต่อหน่อย
ได้ครับ
ก็เติมนิดหนึ่ง
อ่า
โอเคโอเค
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยบอลโลก
แผนกนี้ก็มีซ่อมกล้องไมโครเวฟเตารีดไอ้น้ำพัดลม
ไอ้ยา
เล็กๆก็ซ่อม
อ่า ลู่วิ่งนี่ ลู่วิ่ง
เออลูกโอ้ยลูกวิ่งด้วยอ่ะ
อ่า ลู่วิ่งนะครับ
เครื่องออกกำลังกาย
เอาเอาง่ายๆอะไรนะทุกอย่างที่
อ่า
ทุกอย่างที่เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กได้
ทุกอย่างที่เสียบปลั๊กที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ
ได้
เออ
นี่ลู่วิ่งนะลู่วิ่งเราสามารถทำได้ทุกรุ่น
โมทุกรุ่น
อ่า
ซ่อม
อือหือ
ทุกยี่ห้อครับ
ได้ทุกรุ่น
อือหือ
โดยเนี่ยช่างผู้ชำนาญการคุณนิรุตเขา
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
สวัสดีครับ
อืมสวัสดี
สวัสดีครับ
สามารถ
ครับ
สวัสดีครับ
สามารถ modify ได้หมดเลยครับ ตัวไหนหาบอร์ดไม่ได้
อืม
สามารถสั่งมา
แปลง
modify ได้หมดเลย
ครับผมโอ้โห
อ่า
ก็คือ
อืม
อ่า
ที่เดียวจบ
ขอให้ว่า
เสียบปลั๊กก็พอ
ลูกค้า ทำแค่นั้นน่ะ
เครื่องออกกำลังกายก็รับเนาะ
ขอให้ยกมา ยกมาซ่อมที่นี่
ใช่ใช่
เรา
คือ
อืม
แต่ว่า
คือตอนนี้ เค เอส พี ทำอ่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่มีปลั๊กเสียบ
ครับ
อ่า ที่มีปลั๊กเสียบนะ
โอเค
เครื่องเสียงทุกอย่างอะไรได้หมดเนาะ
ทุกอย่างเลยที่มีปลั๊กเสียบครับทำได้
กลุ่ม เอบีเรา
โอ้
หมดครับ
ก็มีทำครับผม
โห
อ่า
ครับผม
กลุ่ม เอ วี กลุ่ม Appliance อะไรต่างๆทำหมดเลยครับ
อืม
เยี่ยม
อ่าเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆทำหมดเลยนะครับ
โอ้โหนี่ ทุกอย่างนะ
โอเคครับ
อืมเนี่ย
ได้
เพราะว่า
เตารีดนี่เตารีดไอน้ำก็ทำ
ถ้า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 เตาเตารีดนี่ค่าบริการคิดยังไงครับถ้าเกิดแบบลูกค้าเขาอยาก
ก็เริ่มตั้งแต่ห้าร้อยบาทครับผมก็เริ่มตั้งแต่ห้าร้อยบาทแล้วแต่ว่าเป็น
แต่ส่วนมากเราเราจะไม่เน้นค่าบริการครับ
ครับ
ครับ
เน้นให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าพึงพอใจ
ก็ ครับผม
ครับผม
อย่างเอ่อ
อย่างตัวรีดไอ้น้ำอย่างเงี้ย
อย่างพัดลมเหมือนกันนะพัดลมค่าบริการอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทร้อย
ลม
อืม
บาท
ฮะ
ก็แล้วแต่
จริงเหรอ
ใช่ครับอ่า
ห้าสิบบาทร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่าบริการนะฮะ
ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็ทำ
ปั๊มน้ำก็อยู่ที่ประมาณ ไม่กี่บาทครับตอนเนี้ยไม่กี่บาทครับ
ก็มีโดยโดยโดยรวมแล้วรวมอะไหล่ก็อยู่ถ้าอยากเปลี่ยนทั้งหมดก็พันต้นๆเองครับผมประมาณพันสอง
เพราะสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ อ่า ครับ
คือพวกนี้จะมาตรฐานเดียวกันคือถ้าเกิดตรวจเช็คแล้วถ้า
พันสามก็มีครับ
ครับ
ลูกค้าไม่พอใจจะซ่อม
คืนได้เลยครับผมเราไม่คิดค่า
ก็คืนได้เลย
เอ่อไม่คิด
บริการครับ
ไม่ไม่คิดไม่คิดในการค่าบริการตรวจสอบ
บริการใดๆทั้งสิ้น
ใช่
ใช่
สมมุติว่า
ครับผม
ใช่
บอกว่าถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยสองสองร้อยบาทลูกค้าบอกโอ้โหสองร้อยบาทแพงไปผมซื้อใหม่
อืม อ่า
เครื่องคืนได้เลยครับ
สองพันดีกว่า
อ่า
คุณยกกลับไปเลย
ครับรับเครื่องคืน
ใช่
เราไม่
ไม่คิดอะไร
ได้เลยครับ
คิดอะไรเลย
เลยครับ
ใช่ครับไม่มีค่าตรวจ
โอ้โ
หรือลูกค้ามา
เช็คครับ
หนะ
เช็คแล้วว่าอะไรตัวเนี้ยเสียเนี่ย
อ่า
ลูกค้าจะซื้ออะไรไปเปลี่ยนเองก็ได้
อ่าซื้อที่นี่ก็มีที่นี่ก็มีอะไรแล้วไปจ้างช่างข้างนอกก็ได้
อ่าได้เหมือนกัน มีมีอะไร ใช่
อ่าซื้ออะไรจากที่นี่ไป
ใช่
ผมรู้แล้วผมไปเปลี่ยนเองข้างนอก
อ่าไปเปลี่ยนเองก็ได้
ได้โอ้โห
อ่าหรือพ่อบ้านแม่บ้านไปทำเองก็ได้
โอ้โหโคตรใจกว้างเลยอะ <laughs> โอ้โห
ครับ อ่า คือเรา เค เอส พี คือบริการลูกค้า
ฮะ ฮะ
อ่าถ้าจะทำให้ลูกค้าประทับใจ
โอ้ เหมือน
อยู่ในใจลูกค้าเราต้องบริการเขาก่อนนะครับ
อืม ฮะโอ้โห
อ่าครับผม
เยี่ยมเลยครับ
สุดยอดแล้วเหมือนที่เหมือนที่เท่าแก่บอกเลยนะ
ครับผม
บอกสุดยอดเลย
อืม ครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมว่ายังไงอันรายละเอียดเป็นยังไงนะ
บอกอืม อืม
ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตาม